อ้าพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักอีหลี เฮาก็ขอบอุดหนุนปลากระป๋องอ้ายเพิ่นมาอีกหนึ่งแพ็คเนาะเพราะว่าเฮาก็สิได้เอาไว้เป็นกับข้าวเช้าเวลาเฮาไปแบบไปเวียกแบบกระทันหันเนาะเออไปนั่นไปนี่แบบกระทันหันก็โอ้แบบเฮ็ดกบเฮ็ดกินบ่ทันบ่เนาะเฮาก็จะโอ้เปิดจวดมาแบบคำเขาตุ้ยเลยเนาะ <laughs> โดย กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้กับช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมากับพร้อมครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ อยู่เฮือนอ่าบ่แม่นอยู่เฮือนดอกเนาะก็คือทางเฮาก็ตื่นเช้ามาเฮาก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ออกเวียกทางใดก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งฮ้านใหม่ของบ่าวเตียงทองเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ได้รับเป็นสะพานบุญทางอ่าอ้ายบุญทวีเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ให้สาวมุกดาวันอ่า ซื้อปลากระป๋องไปให้น้องคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางเฮาก็สิได้ไปอุดหนุนซอยอ้ายเตียงเพิ่นโดย กระทั่งเฮาก็ ขอขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อที่ให้สาวมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วก็ทางสาวมุกตะวันก็ขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเนาะขอให้หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปมาทางใดขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้เพิ่นอ่ะไปด้วยความตลอดปลอดภัย ก็เพิ่นให้อ่ะเฮามาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องปะก่อนอื่นทางเฮาก็สิพาไปเบิ่งอ่า ร้านค้าของบ่าวเตียงทอง คือร้านก็บ่ไกลกันเนาะจากเฮือนสาวมุกตะวันนี่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะใกล้ๆกันเลย <laughs> แต่ว่าทางเฮาก็ อ่าครับเพิ่นเปิดร้านใหม่ทางเฮาก็ได้ไปอุดหนุนเพิ่นก็ สองสาม เทื่อแล้วมื้อนี้ก็ถือว่านับโชคดีเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเป็นอ่า แม่ม่านให้เพิ่นแต่เช้าๆได้เนาะมื้อนี้เนาะก็บ่ฮู้ว่าทางเขาบ่าวเตียงหรือว่าสาวใบเฟิร์นเพิ่นน่าจะยังบ่ทันออกมาแต่เฮือนในเนาะเพราะว่าอ่าอยู่ในนี้ค่ะจะเป็นเฒ่าพ่อและก็เฒ่าแม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะเดี๋ยวสาวมุกตะวันสิพาไปเบิ่งร้านค้า <laughs> ของบ่าวเตียงทองโดย นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ กะ <laughs> ยามฟ้ายามฝนมาก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าเนาะ เดินเฮือนมีแต่กกหญ้าลำพื้ม สิเอาผ้ามาถางก็บ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะต้องใช้จักรตัด <laughs> โอ้ขึ้นหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนอื่นเฮาก็สิพา ย่างไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพราะว่าก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ <laughs> ไปแปะกัน แต่ค่อนข้างว่าโอ้ ลำบากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงนี้ไปมาทางใดกะ ทางเปื้อนฟ้าลมฝนตกผู้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ทางเฮาก็สิได้ย่างไปซื้อก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะพ่อบ้านเพิ่นบ่อยู่ โอ้ทางกะ <laughs> โอ้เปิดร้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่าตู้ เพิ่นอานา ก็ออกมาทางหน้าอีกเนาะนี่โอ้เฮ็ดคักแท้นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาเป็นแม่มารให้เพิ่นเลยเนาะมื้อนี้แต่เช้าๆเลยมื้อ โอ้ดีแต่ว่าเพิ่นเปิดร้านแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าว้าสำบายดีเด้อทางสร้าง <laughs> ป้าเป็นหยังคือขึ้นแต่เช้าแท้นี่ <laughs> นี่ใช้พ่อค้าแม่ค้าอยู่อยู่บ่นี่ อยู่ในเนาะโอ้ โอ้ยสำบายดีเด้อยาย <laughs> โดย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะป้ามาบัดนี้ก็ถือว่า ข้าวของก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะคือเฮามามื้อนั้นหาก็มีแต่ซอง สองล็อกพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะทางอ้ายเพิ่นก็เพิ่มมาอีกล็อกหนึงแต่ยังบ่ทันได้เอาเครื่องขึ้น อ่าไปก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งอ่า ข้าวของทางห้านเพิ่นก่อนเนาะโอ้ มีครบ จบในบ่อนเดียว อ่าถือว่าคักแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ยังบ่ครบปานใดบ่ <laughs> ก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะยายเนาะ
ก็ยังบ่ครบปานใด โดย
<laughs> เดี๋ยวทางเฮาสิพาไปเบิ่งทางนั้นเนาะเพราะว่าอ่า เครื่องมันหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออคักแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่าร้านค้าร้าน โอ้ถือว่าร้านใหญ่เลยได้นี่เนาะ <laughs> อ่าพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักอีหลี เป็นข้าวต้มขนมก็โอ้ ครบเป็นนมเป็นเนยเนาะขนมนมเนย สะบอกสบู่โอ้คักคักคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม กล่องยางนี่คักแท้เนาะเป็นกล่องเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ร้านขายย่อย ถือว่าร้านใหญ่เลยก็ว่าได้เนาะ
ต่างอ่านใหม่ก็ย้อยมาเรื่อย
โอ
ยังมาบ้านค้รบ
โดย
สบายดี
โดย <laughs> แม่สบายดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาเบิ่งอีกฐานนี้เนาะก่อนอื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้คักแล้วบาดนี้เนาะโอ้จะบ่ได้ไปไกลแล้วยายเอ้ยบาดนี้ มาแล้วก็แวะนี่เลยเนาะตะกร้าวพูดเข้าไปในบ้านผู้ทุกคนเลย
ดู
เอ
ดูจะได้แนวมาตู้ตามรถซื้อมามาป้าไว้
อ โอ้โดยโดยโดยอ่าขายย่อยนี่ปองสิบพันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะปลากระป๋องบ่าวเตียงทองเพิ่นเอออันนี้ก็ห้านเพิ่นก็โอ้ก็ออกใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาก่อนอื่นเฮาสิมาถามเรื่องอ่ะราคาปลากระป๋องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ปลากระป๋องแก๊สหนึ่งเท่าไหร่น่ะยาย
เจ็ดหนึ่งพันหกเงินบาท
เงินกีบเลยค่ะ
เงินกีบเก้าแสน
โอ้เงินกีบเก้าแสนเนาะ
โดย
มื้อนี้มีลูกค้าเข้าแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
มีโยกับอะไร
โอ้ คิดว่าสิมาเป็นแม่มารให้ได้ได้มื้อนี้ <laughs> แต่ก็มาบ่ทันเนาะโอ้เดี๋ยวทางนางสิอ่าอุดหนุนยายหนึ่งแก๊สเด้อโดยได้จ่ายเป็นเงินกีบอ่าเท่าใดก็เก้าแสนเนาะโดย
โดย เก้าแสน อืม
โดยเนาะก่อนอื่นเฮาก็เดี๋ยวสิมาเอาปลากระป๋องของอ้ายเพิ่นมากินกับข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกับข้าวเช้ายายเป็นเป็นแพ็คอาณาแพ็คเท่าไหร่นี่ยายโดยโอ้เป็นแพ็คแพ็คเก้าสิบโอ้โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มีสิบกล่อง
ปะซะเดี๋ยวเฮาก็สิอุดหนุนตัวย่อยนำแล้วก็ตัวอันน่ะแก๊สนำเนาะโอ้เดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวสิจ่ายตังค์ยายเพิ่นไว้เนาะเป็นทางเบิดเท่าใดยัง
เดี๋ยวตะเกียนใหญ่ประมาณ
แค่ใหญ่พอ
เก้าแสนกับเก้าสิบเนาะ
เก้าแสนเก้าสิบเนาะ
อืม
ล้านหนึ่ง ป้าแม่บานแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มามามา
เลยเอ้ย
มา
เงินทอน เดี๋ยวอ่าทางนางสิให้อันน่ะ บ่าวถาเพิ่นมาเอาเด้อยะเดี๋ยวป้าไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย โดยโดยโดย
เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาเลยสิให้เพิ่นขี่รถมาเอาในนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยใครอีดอกมันใกล้อยู่ <laughs> โดย อ่ะโอเคซั่นกะทางอ่านางกะสิขอตัวเดินทางกลับเด้อยายเด้อบัดนี้ <laughs> โดยโดยสบาย
โดย สบายดี
โดยเดี๋ยวสิให้อ่าทางเพิ่นมาเอาเด้อโดยจักสวยๆจักหน่อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปทางเฮาก็สิเอาตัวนี้มากิน
โดยโดยโดย
<laughs> เป็นแพ็คตัวนี้เนาะ อ่าก็ถือว่าร้านใหญ่ของก็หลากหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่มมาเรื่อยๆ บ้านใกล้เฮือนเคียงก็โอ้มาอุดหนุนเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวทางเฮาก็สิได้โทรให้อ่าบ่าวถาวรเพิ่น เข้ามาเอาปลากระป๋องเนาะเพราะว่าเพิ่นไปก่อนแล้วแต่เช้าคุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ก็ยังดีที่ว่าร้านบ่ไกลกัน <laughs> ไปแปะกันเนาะโดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือตอนนี้ก็โอ้สมุกตะวันก็นั่งอยู่ในเฮือนแล้วเฮาก็ขอบอุดหนุนปลากระป๋องอ้ายเพิ่นมาอีกหนึ่งแพ็คเนาะเพราะว่าเฮาก็สิได้เอาไว้เป็นกับข้าวเช้าเวลาเฮาไปแบบไปเวียกแบบกะทันหันเนาะเออไปนั่นไปนี่แบบกะทันหันก็โอ้แบบเฮ็ดกบเฮ็ดกินบ่ทันบ่เนาะเฮาก็จะโอ้เปิดจวดมาแบบคำเข้าตุ้ยเลยเนาะ <laughs> โดยก็คืออันน่ะทางสมุกตะวันก็ซื้อมาไว้กินหนึ่งแพ็คเนาะแล้วก็อุดหนุนหนึ่งแก๊สใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะโดยก็พ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งมาชมนำกันแล้วก็มาลุ้นนำกันเนาะว่า ปลากระป๋องหนึ่งแก๊สนี่แม่นผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเนาะ โดยทางเฮาก็โอ้ ส่วนหลายก็ บ่อ่ะบ่ค่อยได้อ่า ซื้อแบบแก๊สใหญ่แบบนี้จักเทื่อเนาะก็มื้อนี้เราก็ได้ซื้อแก๊สใหญ่ไปให้อ่าน้องคนหนึ่งแต่ก็ต้องมาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องคนนั้นสิแม่นผู้ใดเนาะทุกคนเลยก็ อ่าร้านค้าอ้ายเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าโอ้ร้านใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่มเติมออกเรื่อยๆเนาะก็ข้าวของก็ เริ่มอ่ะหลายขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าภายกายมาก็โอ้เซินแวอะไรเลยเนาะก็มีทางโอ้ยหลายสิ่งหลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็มีทั้งเอ่อเป็นนมขนมนมเนยเป็นโอ้ย หลายอย่างว่าซั่นซะครบจบในวงจร <laughs> อนาคตนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันครบวงจรเนาะอนาคตอาจจะครบวงจรโดยก็คือตอนนี้ทางร้านเพิ่นก็โอ้เพิ่มของมาเรื่อยๆ อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจและกดติดตามอ่าตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันและก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่อ่าไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะถ้าว่าทางเฮาอ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าว่าความรู้ตัวใดที่อ่า เว้าผิดพลาดไปหรือว่าความรู้บ่เท่าถึงการก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะเด้อเนาะทางเฮาก็พร้อมที่จะปรับปรุงและก็แก้ไขทุกอย่าง <laughs> โดยก็ก่อนอื่นทางสาวมุกตะวันก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยก็ฝากเป็นกำลังใจและก็เบิ่งโฆษณาให้สาวมุกตะวันเด้อเนาะทางสาวมุกตะวันก็ยังอ่ายังบ่ทันมีรายได้จาก YouTube นะจ๊ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้สาวมุกดาวันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจอนาคตมื้อหน้าเพราะว่าตอนนี้ทางสาวมุกดาวันก็ยังใบพินยังบ่ทันออกเนาะ <laughs> ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องและก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็หันมาใส่ใจช่องน้อยคือเฮาแหน่เด้อเนาะโดยพอมีกำลังคิดกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยอ่ะก่อนอื่นทางสาวมุกดาวันก็ถ้าผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะโดยท้ายนี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ้าวท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบาย